ว้าว เหมือนยกทะเลมาอยู่ที่บ้านวู้ ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซีตัวแสบครับวันนี้อาจจะแปลกตานิดนึงครับผมออกมาอยู่ข้างนอกสตูใช่ไหมไม่คุ้นตาเลยใช่ไหมปกติจะนั่งในห้องสตูใช่ไหมครับวันนี้ครับผมได้ของเล่นใหม่มาครับคือผมมีแผนว่าจะปรับภูมิทัศน์ของบ้านสักนิดนึงนะครับพอดีที่หลังบ้านของผมอ่ะมันจะมีคูน้ำอยู่แต่ว่าแบบสภาพไม่สวยเลยครับก็เลยมองหาอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงคูน้ำของเราให้สวยเหมือนน้ำทะเลอย่างนี้ผมก็ไปเจอสิ่งนี้มาครับนี่เขาเรียกว่า The Sea ผงย้อมสีน้ำทะเลครับนี่ครับสีสำหรับใส่แหล่งน้ำให้ใกล้เคียงกับสีน้ำทะเลธรรมชาติ อันนี้ที่ผมตัดสินใจซื้อมานะครับเพราะเขาบอกว่าอันนี้เป็น food grade ครับนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันจะปลอดภัยต่อทุกสิ่งทุกอย่างในน้ำครับไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์น้ำพืชน้ำที่สำคัญไม่มีสารตกค้างและย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ 100% ด้วยครับ ถ้าเป็นเจ้าอื่นครับบางทีจะเป็นสีเหมือนสีสารเคมีอะไรพวกเนี้ยใส่ไปนานๆในน้ำอาจจะมีปัญหาได้ครับแต่อันนี้เป็น food grade ครับสำหรับทำอาหารไม่ต้องห่วงครับก็เคลมว่าสามารถใส่ได้ทุกที่เลยครับไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำคูน้ำบ่อเลี้ยงสัตว์สระว่ายน้ำหรือแม้กระทั่งอ่างเล่นน้ำของเด็กครับทุกที่สามารถใส่ได้เพราะมันปลอดภัยไงครับแต่ส่วนมากที่ผมเห็นนะครับก็ตามร้านอาหารหรือว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวเห็นไหมที่ว่าเป็นน้ำสีสวยๆอะไรพวกนั้นนะนั่นแหละครับเขาใช้อันนี้กันทั้งนั้นแหละครับน้ำตามธรรมชาติมันไม่มีทางที่จะเป็นสีฟ้าแบบนั้นอยู่แล้วครับนี่เดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับตรงคูน้ำของเราครับว่าเป็นยังไงครับซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าสวยมากถ้าทำดีๆนะสวยแน่นอนนู่นไปลองไปดูครับอ่ะเนี่ยคือตรงนี้คูน้ำเราใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นบ้านของพ่อผมจะค่อมน้ำอยู่ลองนึกภาพดิครับว่าถ้าเกิดบ้านค่อมในน้ำตรงนี้ที่เป็นสีฟ้าของน้ำทะเลทั้งหมดอ่ะมันจะสวยขนาดไหนครับ เห็นซองแค่นี้ทำไปเล่นไปนะครับสามารถใช้ได้กับพื้นที่ถึง1งานทีเดียวครับ1งานก็คือ400ตารางเมตรหรือเทียบเป็นปริมาณน้ำก็คือ 400,000 ลิตรครับโอ้ซองแค่นี้ใส่น้ำได้ 400,000 ลิตรครับซึ่งตรงคูน้ำของผมนี่นะลึกน่าจะอยู่ที่ประมาณ2เมตรได้คือถ้าลงไปก็ท่วมหัวความยาวน่าจะอยู่ที่ประมาณ30เมตรซึ่งเหลือเฟือครับอันนี้ใช้ไม่ถึงครึ่งซองก็ได้แล้วครับแล้ววิธีการใส่เขานะครับเขาบอกว่าก็ให้ไปหยอดลงน้ำได้เลยหยอดตามจุดตามจุดตามจุดต่างๆอย่างนี้ซึ่งสีที่จะได้เนี่ยมันอยู่ที่ประเภทของน้ำนะจะเป็นน้ำใสน้ำขุ่นเหลืองน้ำส้มตะกอนหรือว่าเป็นน้ำแบบบ่อเลี้ยงปลาอย่างหนืดๆอย่างเงี้ยสีที่ได้จะแตกต่างกันซึ่งเท่าที่เราดูของเรานี้น่าจะเป็นน้ำขุ่นเหลืองนะอันนี้ครับ1ซอง290 บาทนะครับใส่1ครั้งนี่อยู่ได้ประมาณ 40-60 วันเลยนะถือว่าราคาเหมาะสมนะครับ
เดี๋ยวเจ้าของบ้านกลับมาต้องตกใจแน่เลย
ใช่ต้องลองดูกันว่าใส่ออกมาแล้วสีจะเป็นยังไงนะครับแต่ขั้นแรกผมว่าเราต้องเคลียร์ขยะกับพวกวัชพืชออกก่อนนะให้มันสวยงามตรงนี้เดี๋ยวเราผมขอเวลาเคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมาโอเคโอ้กว่าจะเคลียร์ได้ก็คือเอาณบริเวณใกล้ๆบ้านตรงนี้พอโซนตรงนู้นก็เหมือนเป็นเขื่อนกั้นไว้นะเอาแค่มาตรงนี้ก็โอเคแล้วแค่นี้ก็ดูแบบเหงื่อท่วมมันสองคนแล้วเนี่ยโอ้ยหนักมากหนักมากอ่ะสิสัมผัสแรกเป็นยังไงบ้างฟริงออกอีกชั้นหนึ่งนี่อ๋อเป็นใส่ถุงซิปล็อกมาอย่างนี้นะครับโอ้ดูดิ
ขนาดเท่าฝ่ามือ
อ่ะมาเรามาลองเทดูเลยครับก็เทไปรอบๆบ่อเลยเนาะ
เอาโรยไปใต้บ้าน
เฮ้ยดูข้างใน นี่สีแบบว่าแดงๆขุ่นๆคล้ายๆปุ๋ยสีคล้ายปุ๋ยเนาะผมรู้สึกเหมือนว่าใส่ไปแล้วน้ำจะสะอาดประมาณนั้นเดี๋ยวเราลองดูตรงนี้ก่อนนะ เราลงไปเป็นยังไง จึ๊บ เฮ้ยโอ้โห้
โอ
ว้าวคือใส่ปุ๊บเปลี่ยนสีเลย เขาบอกว่าให้ใส่แบบรอบๆบ่อเป็นตามจุดตามจุดอะตามขอบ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 แต่ว่าไปฝั่งนู้นมันเป็นที่ของคนอื่นเขาเราเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวโดนเขาหาบุกรุกก็อาศัยเท่าที่เราใส่ได้แล้วกันนะเดี๋ยวใส่เอาตรงที่เราได้เนี่ย ตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย
เออให้มันไกลๆ
เรากำลังจะมีน้ำทะเลอยู่ที่บ้านแล้ว
กลางบ้านกลางบ้าน เอา ระวังนะด้วย
หวังว่าบ้านจะแข็งแรงพอนะ
ชีวิตเสี่ยงตาย รีวิวพลีชีพ
เพื่อบ้านสวยเราต้อง สู้โอเคนี่มันจะค่อยๆวิ่งค่อยๆไหลไปนะ
อืม
แต่มีที่ขอบทางนู้นที่เราอาจจะไม่ถึง
ไปไม่ถึง
นะแต่เดี๋ยวจะพยายามเดี๋ยวลองหาวิธีก่อน เราเอาใส่ไม้ยื่นไปก็ได้นะ
กัปตันฮุกกัปตันฮุก
นี่ได้อยู่ได้อยู่
ว้าว อุ้ย
เป็น DIY ของเรานะเพราะว่ามันเป็นที่ธรรมชาติ เราไม่สามารถไปทุกที่ถ้าเป็นรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปได้ทั่วๆนี่แค่นี้ภาพในกล้องที่เห็นมันก็ดูฟ้าเลยเป็นน้ำแบบฟ้าเหมือนน้ำทะเลน้ำสระว่ายน้ำนะสวยๆ
คือเขาจัดพื้นที่แล้ว สวยไหมอืม อืม
อ่ะนี่นะครับตรงนี้ก็คือใส่เสร็จแล้วแต่เท่าที่มองดูมันยังเป็นหนังด่างไม่เรียบเสมอกันนะครับต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งรอให้มันปรับสภาพให้มันค่อยๆกลืนละลายไปกับน้ำนะครับลืมบอกไปว่าเราเล่นกับเรื่องสีครับผมลืมใส่ถุงมือก่อน มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วครับการเล่นเรื่องสีไม่ว่าจะเป็นสีผงสีผสมอาหารหรือว่าระบายสีน้ำยังไงก็ต้องเลอะครับถ้าไม่อยากเลอะอย่างนี้ก็ใส่ถุงมือครับแต่ถึงเลอะก็ไม่เป็นไรเพราะอย่างที่บอกเป็นฟู้ดเกรดนะครับแค่ว่าคนข้างๆจะตกใจเฉยๆว่าเฮ้ยทำไมมันฟ้าขนาดนี้ถ้าเกิดจะใช้อย่าลืมใส่ถุงมือนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเรารอไปก่อนนะกันพอมันกลืนกันสีสวยเสร็จเดี๋ยวเรามาดูผลกันใหม่นะครับว่ามันเป็นยังไงครับแต่ตอนนี้พอมองเห็นภาพบอกกันแล้วว่าสวยสวยมาก
อืมดูความแตกต่างกับฝั่งนู้น
นะ นู่นฝั่งดูไม่ได้ใส่แต่แบบขุ่นส้มๆเหลืองๆเลยแหละอันนี้ออกฟ้ารอให้มันกลืนกันอย่างสวยงามเดี๋ยวเรามาดูผลนะครับ
20 minutes later.
มาได้เวลาแล้วเรามาดูกันว่าน้ำทะเลของเราเป็นยังไงมาดู
เอ๊ะดูสีชุดซะก่อน
นี่ดูสิสวยปะล่ะ อ๋อ
อืม
คือมันอยู่แล้วมันก็ฟินนะเหมือนว่าบ้านเราคล่อมน้ำทะเลอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
อืม ว้าว
ดูนี่
นี่ใต้บ้าน
ลองดูฝั่งซ้ายทางนู้นที่ยังไม่ได้
ไม่ได้เคลียร์
ใส่เห็นไหมโอ้โหเป็นแบบขุ่นดูดีแบ่งครึ่งชัดเจนสวยมากดูน้ำสีฟ้าเลยโอ้ยกระโดดลงไปเลยไหมแต่กล้องโดดเลยไหม
โอ้ ย
ได้จริงๆนะชอบเลยตอนนี้คือบ้านสวยมากๆเลยนะครับนั่นแหละครับถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบนี้บ้างนะครับอยากจะยกทะเลมาไว้ในบ้านของตัวเองครับอย่างที่บอกนะครับใช้ได้ทุกที่เลยขอให้มันมีแอ่งน้ำเหอะน้ำตรงไหนก็ใช้ได้น้ำในอ่างล้างมือยังใช้ได้เลยนั่นแหละถ้าอยากได้แบบนี้บ้างนะครับเข้าไปที่ Facebook Fanpage Blue Sea The Sea นะครับหรือง่ายๆลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับเข้าไปศึกษารายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับก่อนจะตัดสินใจซื้อนะครับแต่ผมบอกเลยว่าราคานี้คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้แน่นอนครับก็อยู่ได้ประมาณเดือนหรือ2เดือนเลยอ่ะก็คิดดูดิแล้วก็จะฟินกับน้ำฟ้าอย่างนี้ไปยาวๆเลยนะครับพอหมดปุ๊บก็ซื้ออันใหม่มาเติมแค่นี้ไม่ยากเลยนะนี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งของเจ๋งๆที่ผมมาแนะนำนะครับบอกเลยครับช่องผมถ้าของมันไม่เจ๋งไม่แปลกไม่เฟี้ยวจริงผมไม่เอามารีวิวแน่นอนครับอันนี้ โอ้โหฟินเดี๋ยวขอตัวไปกระโดดเล่นน้ำก่อนนะครับฮึบปุ๊บตุ้มเดี๋ยวจะทำเอฟเฟกต์ว่าแบบตัวเขาไปอยู่ในน้ำอะไรอย่างงี้นะโอเคเฮ้ยแม่หยอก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 โอเคไงเจอกันวิดีโอหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับอยากมีน้ำสวยแบบนี้จัดไปครับ
โดดลงไปเลย โดดลงไปเลย เดี๋ยวเขาถีบให้
The Sea